วันนี้เราอยู่กันที่ลุ่มน้ำปากพนัง เรามาทำอะไรกันตามไปดู สวนส้มโอ พันธุ์อะไรครับนี่
ทับทิมสยามครับ
ทับทิมสยามวันนี้ผมอยู่กับคุณ
นักแก้ววิจิตรอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ปัญหาต่างๆที่ทำสวนส้มโอมานี่เจอกับปัญหาอะไร
นี่ครับ
รากและโคนเน่า
รากและโคนเน่านี่ยังเป็นแผลอยู่
ยังเป็นแผลอยู่นะครับ
แผลอยู่ครับ
โรคนี้ถ้าเป็นแล้วนี้
โอกาสตายมีสูงมาก
สวนส้มโอนี่เจอปัญหานี้มากไหมครับ
เจอบ่อยครับเจอบ่อย
เจอบ่อยนะครับอีกโรคหนึ่งที่กลัวก็คือ
แฮงเกอร์
เรื่องของโรครากและโคนเน่านั้น เราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยวิธีการใช้สีเขียวนะครับ
เดียวครับ
สีเขียวนี่ฉีดลงไปในดิน
ในพื้นดิน
ฉีดลงไปในพื้นดิน แล้วก็ฉีดเข้าไปในทรงพุ่มนะครับเพื่อมีวัตถุประสงค์ให้สีเขียวนั้น
ตกทุ่ม
เข้าไปทำลายพวก
ทั่ว
เชื้อราก่อโรคนะครับ เหมือนกับเชื้อตัวนี้เหมือนกับที่อยู่ในทุเรียนก็คือไฟทอปธอร่าศิริฟ้าใหม่การเกษตรมานี่เพื่อจะให้มาแนะนำเรื่องของสีเขียว และก็
ครับ
สารปรับสภาพดินเน็กมาโคน
ครับผม